อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาวอาวีทุกคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้อยู่ผมเอเดอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเป็น มหาเทพแวนนะครับผม กลับมาอีกครั้งกับการจับแวนนะครับผมโอเคตีไป กลับมาอีกครั้งกับการจับแวนนะครับผมช่วงนี้กำลังติดใจนะ carry ที่แบกได้ ทุกสถานการณ์ คือแบบยืนดีๆเล่นแบบซอยทั้งวันอะนะครับโคตรมันนะ ตอนนี้ผมก็จะเล่นเป็น set item แบบลองเล่นแบบว่าตามสูตรตามสไตล์แบบว่าที่เขาจัดมาบ้างนะครับ ก็คือจะมีการแก้ทางบ้างนะ ตอนนี้เราจะมาลองดูแบบว่าไม่เล่นสายแปลกๆแล้วนะครับลองเล่นแบบปกติดูบ้างนะ ว่ามันจะตึงแค่ไหนน้อง มาเด็กกูไม่เอาด้วยนกอ่ะเอาเด็เอาเด็ <laughs> กูไม่เอานกด้วย ไล่ตีไวโอเลตนะครับ ก็แวนนี่เป็นตัวละครต้นเกมนะทุกคน ต้นเกมเนี่ย เราจะได้ first blood ง่ายมากนะครับเราก็ต้องพยายามกดดันเลนศัตรูให้ดีที่สุดนะครับผมสำหรับการเล่นแวนนะเพราะว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยเราจะโดนไวโอเลตยิงแรงมากนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับที่แบบการยืนแล้วก็การเล่นของแต่ละคนนะครับผม โอเคชิ้นแรกผมจะขึ้นเป็น Eclipsing Bow นะครับผมเป็นไอเทมที่สำหรับผมเนี่ยคือขาดไม่ได้นะ ถ้าสไตล์ผมนี่ต้องออกนะครับผม คือไอเทมมันดีตรงที่ว่าแวนอะระยะยิงมันสั้นเว้ย แต่ถ้ามันออก Eclipsing Bow มาใช่ไหม มันก็จะสามารถยิงได้ไกลขึ้นนะครับพอมันยิงไกลขึ้นมันก็ยิงได้ฟรีมากขึ้นนะ เราไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแลกด้วยนะครับโอเค อันนี้เดี๋ยวเราตีมังกรก่อนนะ เพื่อความตึงครับเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ผมว่าซิลโดดลงมาแน่นะครับ จังหวะนี้สวยลิง ลิงทำไมได้นะมาเดเก็บไปหนึ่งโอเคแตกหนึ่งนะเฮ้ย มาเดไวโอกูยิงแจ็คด้วยไวโอด้วยอุ้ย flicker เหรอ flick ตามดิน้องนี่ไง เก็บไปสามเฮ้ยเคลียร์มูลาดมา ก็เอาดิครับ ได้หมดนะตอนเนี้ย โคตรตึงนะครับน้อง โอเคก็โอ้โหเก็บไป3ตัวนะครับต้นเกมนะ3สกอร์ 3-1นะครับฝั่งเราใครตายไปวะ ลิงเหรอ น่าจะลิงนะไม่เป็นไรนะครับถือว่าคุ้มอยู่นะ แต่ว่าจริงๆถ้าเป็นพวกโลมตายจะคุ้มกว่านะครับโอเค อย่าบอกนะว่านาตาย่ามันจะ ตัดเวฟกูหรือเปล่าโอเคแล้วมึงตัดเวฟกูเพื่อ คือผมนี่ไงโดนดึงเฮ้ยได้อยู่โอเค มาดิ ตีฟรี ตีฟรี ตีฟรีครับเฮ้ยเฮียหลังเข้า มาดิครับ มาดิโอ้โหไม่รอดกู ไม่ครับ ยังรอดอยู่นะ โอ้โหโอเคเดี๋ยวกลับบ้านไปเติมเลือดเติมมานาแป๊บๆนะครับน้องๆไม่มีอะไรมากครับ ตัวละครฝั่งเรานี่ก็ค่อนข้างจะครบเครื่องอยู่นะนาตาย่าต้นเกมแวนต้นเกมนะครับแต่ว่าเราก็มีตัว late game อย่างแบบอลิสกับลิงนะ ก็ยังพอได้อยู่มั้ง <laughs> ถ้าไม่โดนยิงฟรีซะก่อนนะครับน้องชายโอเคครับได้ Eclipsing Bow เป็นที่เรียบร้อยนะผมก็คือไอเทมธนูใหม่นะ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับผมไล่ยิงมันแน่นอนนะครับสำหรับไอเทมอันนี้นะ คือถ้าใครลองได้เล่นแล้วเนี่ยจะติดใจมากนะครับสำหรับไอเทมนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราได้ยืนยิงฟรีแนวหลังเนี่ยมันจะแบบสนุกมากนะมันออกตัวแวนเนี่ยคือออกแล้วคุ้มสุดแล้วนะครับสำหรับ Eclipsing Bow นะ คือค่อนข้างคุ้มเลยนะครับเอ้ยได้นะ ฟิกเกอร์โยกมาเด นี่ไบโอแตกนะ มาเดแก๊กโอเคครับเก็บไป2แต่เราได้มาตัวหนึ่งนี่หว่า ก็ถือว่าคุ้มอะครับน้องชาย ตายมา2ตัวนะ ถือว่า ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับต่อไปก็ขึ้นเป็น Broken Spear นะครับผม คือผมเอา Eclipsing Bow เนี่ยแทน Talon เลยนะครับผม เพราะว่า Talon นี่ผมก็ สำหรับผมมันเฉยๆนะสำหรับเอ้ยอ้าวแตกเฉย โอเคโดนตัน สวย ต้องพอโดนตันต้องรีบวิ่งเข้าหาเพื่อนนะครับทุกคน อันนี้ผมเจอวีล่าตาที่แล้วนะตาที่แล้วนี่วีล่าแม่งตัด buff กูยับเลยนะครับทีมเดียวกันนั่นแหละแต่แม่งตัด buff ฟ้ากูชิบหายเลยตานี้กูกดแม่งเลย เขาเรียกว่าแค้นเขาเรียกว่าแค้นน้อง <laughs> ในป้อมกลางผมน่าจะได้นะ โอเคครับเขา fight เลนล่างกันนะผมน่าจะได้ถึงป้อม2หรือเปล่า ทำอะไรครับจังหวะนี้ กูไถหมดอะป่าเปิดก็ไม่สนใจหรอก <laughs> เพื่อความรวยนะครับ มาดิไม่สนใจมูหลาดนะครับตีแต่ป้อมมาดิกูตีแต่ป้อมไง โอเคป้อมแตกไปที่เรียบร้อยนะครับผม มาครับสกอร์เรา5-0นะตอนนี้ค่อนข้างจะตึงเลยนะครับ อ้าวลองเชิงมั้ล่ะอุ้ยเฮียละโอ้โหไม่รอดกู โอเคครับอย่างน้อยไปโอเสียแข่งนะคุ้มหรือเปล่า <laughs> แต่ซิลได้ shutdown เราไปนะครับผมซิลแม่งมาเนี่ยโคตรเบื่อเลยเวลาเราบวกทีไรแม่งชอบแบบมีตัวมาขัดจังหวะนะครับโอเคไม่เป็นไรนะ คือตอนนี้ผมกดโซโล่มานะทุกคนก็คือแบบเกือบ30ดาวนะครับ จริงๆอ่ะถ้าเล่นแวนต้นเกมเนี่ยถ้าเราจะเอาให้ยับจริงๆเราต้องเล่นคู่กับ support นะแล้วแบบว่าเดินกับ mage อะไรอย่างงี้นะครับ คือเราจะเล่นได้ดีเลยนะถ้ามากับเพื่อนเนี่ยนะครับแต่ว่าผมกดโซโล่มาไงผมไม่รู้ทีมผมจะทำอะไรนะครับผมก็พยายามสลับเลนมาทำ wave ฟาร์มแล้วกันนะ คือตัวละครอย่างแวนนะครับถ้าเราอยากเล่นแบบเกมเร็วมันก็เล่นได้นะ ถ้าเราเล่นกับ sup กับ mage อะไรอย่างงี้นะครับ ค่อนข้างจะโกงเลยสำหรับตัวต้นเกมนะ เพราะว่าช่วงท้ายเกมยังไงเราก็มีโอกาสทำอะไรได้น้อยอยู่แล้วนะเพราะว่า มันก็เอ้ย ได้นะผมเอาได้นะมาเด็กกูฟิกตามด้วยนี่ไงไม่ต้องกด Eclipsing Bow นะครับ ตีถึงนะครับผม อันนี้คือข้อดีของ Eclipsing Bow นะครับเวลาเราแบบเอ้ยได้ไหม สวยเวลาเราไล่ครับมันสามารถไล่ได้ง่ายๆนะเฮ้ย โอ้โหแม่งฟิกนะครับมาเด็กดแล้วด้วยกดแล้วขอตีหน่อยโอเคไม่ตายเฮ้ย ไม่น่าจะกด skill 2นะครับเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวกูถอยก่อนครับ เฮ้ยแก๊กเวอร์ เวอร์ละอันนี้ผมก็ขึ้นเป็น Eclipsing Bow Broken Spear นะครับแล้วก็ออก Shuriken ทิ้งไว้อันหนึ่งนะผมจะขึ้น Morning Star นะครับผม คือสำหรับการเล่นแวนนะถ้าเราไม่เล่นสายที่มันแบบ full damage เกินไปเนี่ยมันจะค่อนข้างเล่นง่ายมากนะครับสำหรับการยืนตียืนซอยนะเพราะว่าถ้าเราเล่นเกมตามสถานการณ์เนี่ยแบบ ตอนนี้เราเจอซิลใช่ไหมเจอวีล่าที่คอยเล่นเราใช่ไหมเราก็ออกพวกทอยมากันแค่นั้นนะครับมันก็เล่นง่ายแล้วนะ สำหรับผมมองว่าการที่เราออกของแก้ทางมาก็จะทำให้เราเล่นง่ายในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ว่าผมก็เล่นง่ายแล้วแหละแล้วผมออกของแก้ทางอีกก็น่าจะง่ายกว่าเดิมนะ แต่จังหวะนี้ก็ ไม่รู้นะว่าท้ายเกมมันจะเป็นยังไงนะเพราะว่าไวโอเลตยังไม่เกิดเท่าไหร่นะ โอเค มาเด เอาปะล่ะเอาปะล่ะโอ้โห ที่ผมตายไป2นะ คือ เป็น ตอนแรกสกอร์ก็นำอยู่นะตอนนี้เริ่มเสียเปรียบยังไงไม่รู้ครับ อันนี้ต้องห้ามโดนดึงเด็ดขาดนะโดนดึงผมว่าแตกนะ อ้าวเฮียอลิสต่อหน้าต่อตากูไปละ กูต้องปล่อยแล้วครับโอเค ถือว่าทำอะไรไม่ได้นะ แวนเป็นตัวละครที่ ชอบ support ที่เป็นตัวแทงมากกว่านะครับผม โอเคเดี๋ยวรอจังหวะนี้รอเพื่อนมานะเฮ้ย เฮียแล้วกูโดน เฮ้ย โอ้โหกูเกือบแตกไอเวนโอเคสวย ลิงสวยนะลิงทูวีล่าให้กูไปนะครับโอเคได้ซิลมาด้วยนะถือว่าเก็บไป2แจ๋วน้องๆ โอเค ก็สำหรับแวนนะผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างชอบตัวละครที่สามารถยืนค้ำให้ได้มากกว่านะครับ ถ้าเป็นตัวละครอย่างอลิสอย่างเงี้ย หรือ คือถ้ามีตัวค้ำเป็น offlane ก็ได้นะครับหรือจะเป็นแท้งก็ดีเป็น support ก็ดีนะครับผมเพราะว่า แต่ส่วนตัวผมมองว่า support ดีกว่าเพราะ support มันต้องยืนติด carry ไงนะครับ มันก็จะคุ้มกว่านะ เพราะแวนเนี่ยมันตีแรงนะครับเพื่อนยืนให้มันก็ยิงฟรีนะยิ่งออก Eclipsing Bow มาก็ซอยแบบนี้ครับน้องนี่ซอยเป็นแลคตาซอยเลยนะซอยจุครับเมื่อกี้ไอ้แก๊ก เกินไปหรือเปล่าน้องชาย ชิ้นต่อไปผมจะขึ้นทอยนะครับผม กันซิลกันวีล่านะ เพราะว่าวีล่าน่าจะแบบ ล็อกหัวผมอยู่นะ สำหรับการเล่น carry มันก็ไม่มีอะไรมากเลย คือแบบมึงแค่ยืนดีๆกันอะแค่นั้นอะไม่ก็เล่นง่ายแล้วนะครับ มันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าซับซ้อนเลยนะแต่มันแบบบางทีเกมตามมาจะเปื่อยนะครับสำหรับพวก carry ขาตายนะ มันโยกยากนะครับมันต้องรอสวนอย่างเดียวนะครับแต่จังหวะนี้ ได้เล่นนะเล่นล่าง ได้เล่นนะเอาดิ ไวโอผมไม่สนใจนะไม่เคยหวั่นอยู่แล้วครับน้อง ผมมันแวนเม็ดส้มนะ ก็ดูส้มไม่ส้มก็ดูเอานะครับผมว่า step การเล่นประมาณไหนนะไอ้ที่ตึงเกินหรือเปล่าน้อง โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ยังไงดิเฮ้ยมาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยได้เล่นนะ เฮ้ยเพื่อนเราเล่นแล้วนะมันนาตยาแทงอยู่มาเดี๋ยวครับ flicker ยิงแตกไปหนึ่งแตกสอง เวอร์ละ มาเดี๋ยวแตกสาม โคตรคุ้ม เอ้าเก็บเอสเลยเหรอ ฝั่งตรงข้ามตายหมดนะครับคือตอนนี้จะง่ายไปหรือเปล่าน้อง เวอร์ไปละโอเคซิลเกิดมาแล้วนะอย่าเพิ่งรีบจบเลยกูขอหน่อยเถอะขอแอคหน่อยน้อง คือแบบก็อยากให้ฝั่งตรงข้ามมันเกิดนะจะได้ดูแบบ ว่าเวลาเราออกของแก้เกมมาแล้วมันเล่นง่ายขึ้นยังไงนะครับผมจะได้บอกเพื่อนๆได้นะครับว่าแม่งดีแค่ไหนนะครับโอเคโห timing เป๊ะจัดนะครับ creep เข้าทุกป้อมนะ ต่อไปไปตีบนต่อเลยนะครับผมแต่ป้อมบนน่าจะไม่ได้นะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะเกิดมากันกันทันนะครับผมโอเคเฮ้ยเพื่อนใจเย็น มันจะง่ายไปก็ดีเหมือนกันแหละแต่ว่ากูก็ไม่อยากแพ้นะครับน้องเฮ้ย เชี่ยละวีล่าตันกูโอเคครับมาเดี๋ยวกูออกทอยน้องอุ้ยไม่ถึงโอ้โอเคยังได้อยู่นึกว่าจะไม่ได้เวน ถอยก่อนนะครับกลับบ้านเลยนะ ดีนะเนี่ยอันนี้ก็คือผลดีของการออกของไอเทมมาแก้ทางนะครับผม ถ้าผมไม่ขึ้นทอยไม่ขึ้นขวานนี่ผมตายแล้วนะวีล่าเบอร์ชุดเดียวยังไงก็ไม่รอดนะครับ สำหรับพวก carry ที่ไม่มีกันเวทหรือแบบไม่ได้ออกของมากันนะ คือหลักๆของการเล่น carry ถ้าอยากเล่นง่ายอ่ะผมมองว่าการที่ออกของแก้ทางแก้เกมเนี่ยมันก็จะคุ้มสุดนะครับผม แต่ว่าผมจะเน้นไปทางตัวที่มันค่อนข้างแรงนะอย่างเช่นแบบถ้าตอนนี้แบบ mage ค่อนข้างแรงผมก็จะ ออกกันเวทออกทอยมากันนะครับผมแต่ถ้าเจอพวกลิงเป็นป่าที่มันค่อนข้างจะ burst เราได้ง่ายๆแล้วก็ออกพวกเกาะสะท้อนอะไรอย่างนี้มานะมันจะคุ้มกว่านะครับ เวลาเราเล่นอ่ะมันจะมีโอกาสได้สวนนะครับผม สำหรับตัวละครอย่างแวนอ่ะพวกแวนมันไม่ค่อยกลัว assassin อยู่แล้วนะ ถึง assassin จะล้วงแรงแค่ไหนอะแต่ว่าถ้าเราออกของแก้มาใช่ไหม เรามีโอกาสที่จะสวนได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าแวนเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะพวก assassin มันก็เป็นตัวละครที่บางนะครับโอเค คือ assassin เนี่ยมันบางนะครับแต่ว่ามันอาจจะมี damage ที่ค่อนข้างรุนแรงพอมันรุนแรงปุ๊บ แต่เราออกของมาแก้ทางนะครับ มันก็ burst เราชุดเดียวไม่ตายแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็อาจจะมี flicker โยกอะไรเงี้ยนะครับมี stack มี ulti นะ เราก็แก้ทางโดยการออก item มาแก้เราก็สามารถตีสวนได้ง่ายๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะแต่สำหรับการเล่นตอนนี้ผมว่า เดี๋ยวจะเริ่มตึงแล้วว่าทีมกูเริ่มโยนแล้วไอเวน <laughs> อะไรอะ ให้เพื่อนอ๋อฟาเรนไม่ตีบ้านนะ ผมเอาขึ้นไปตีไม่ทันอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะเกิดหมดนะแต่ได้3ทางก็คุ้มอ้าว กูได้เฉย จุดพลิกผันเฉยเลยครับน้องโอเคกูปล่อยกลางเลยแล้วกันครับน้อง กูได้แบบงงๆนะครับ เฮ้ยลิงโดนนะเอาเดี๋ยวผมฟิกใส่มา กดไอเทมใหม่มาแล้วตีโอ้โหโคตรโคตรไกลนะ มาเด แก๊กมันจะดึงส่วนนะผมดูทรง ก็มาเดก็มาเดเนี่ยไม่ทันกูหรอกอุ้ย โอเคถอยก่อนเลยนะครับ อันนี้คือแบบออกไอเทมแบบแก้ทางเลยนะออกไอเทมแบบว่าสามารถแบบเล่นได้นะครับ อันนี้นี่คือข้อเสียของแวนแล้วนะครับผมจะบอก คือแวนนะเป็นตัวละครที่ ท้ายเกมมาเนี่ยจะค่อนข้างขึ้นบ้านยากมากนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามมีตัวตีบ้านมีตัวกันบ้านอย่างเช่นแบบ mage ที่สามารถ poke skill ได้นะหรือเป็นแบบพวกอย่างมูลาดอย่างเงี้ย ถ้าเราเข้าไปตีโง่ๆนี่เราก็ตายได้ง่ายๆนะครับเพราะระยะยิงเรามันสั้นนะส่วนไอเทมใหม่ Eclipsing Bow เนี่ยเราก็ไม่ได้ออกมาเพื่อแบบไปตีป้อมอยู่แล้วนะครับโอเคตอนนี้ผมก็ออกรองเท้าต้านซีซีนะขายทิ้งเลยนะครับเพราะว่าเรื่อง damage เรื่อง Attack Speed เราค่อนข้างแบบมีครบแล้วนะครับเพราะว่าไอเทมเราก็ full จัดแล้วนะตอนนี้ ก็สำหรับแวนเนี่ยข้อเสียหลักๆของมันสำหรับผมผมมองว่าไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นตัวต้นเกมหรือปลายเกมนะครับ มันคือเรื่องของการตีบ้านนะมันตีบ้านยากนะครับโอเคจังหวะนี้บวกก่อน นี่แตกหนึ่งโอเคครับซอยฟรีไปนะ ล็อกไวโอเลตโอ้โหล็อกไม่ได้ มาเดมาเดแตกสองแตกสามอุ้ย ขอเพื่อน โอเค ไอ้ซาดเป็นไงล่ะครับน้อง เก็บ quad kill มาตึงๆ โคตรเบอร์นะครับสำหรับตานี้นะ17 kill นะครับดูเล่นง่ายไปป่ะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับผมหรือว่าเป็นเพราะผมออกของแก้ทางป่ะ โอเค ก็คือแบบยืนง่ายมากนะครับโดนล้วงยากมากเลยนะสำหรับการเล่นไอเทมแบบว่าตามสถานการณ์นะครับไม่ได้แบบว่า ไปออก full damage full tank อะไรอย่างงี้นะคือเราเล่นตามสถานการณ์เลยครับมีไอเทม damage มีความอึดจาก ไอเทมที่เราออกมาด้วยนะครับสามารถแก้ทางได้แก้ทาง mage แก้ทางตัวล้วงอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็เป็นการออกไอเทมที่ ผมว่าคุ้มนะสำหรับใน rank ที่ค่อนข้างสูงนะครับมันก็ต้องเป็นแบบการเล่นที่แบบว่า save ตัวเองด้วยนะเพราะว่าบางทีเนี่ย support ก็ไม่ได้สามารถมายืนค้ำให้เราได้ตลอดนะ สำหรับการเล่น solo rank เนี่ยผมมองว่าการ save ตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมเคยพูดไปในคลิปที่ผมอธิบายเรื่องการเล่นป่าแล้วนะครับว่าการเล่น solo rank เนี่ยมันเป็นการพึ่งพาตัวเองอ่ะ คือไว้ใจใครไม่ได้อ่ะต่อให้เพื่อนมันเล่นเก่งแค่ไหนอ่ะ สุดท้ายแล้วพึ่งตัวเองดีสุดนะครับผมก็ประมาณนี้นะเฮ้ย นึกว่าเซตไอเทมสีฟ้านะเอ๊ะหรือว่าผมมันต้องแบบเป็นแวนติดเม็ดส้มแล้วปะเพราะมันตึงเกินอ่ะดูทรงอ่ะ <laughs> โอเคตอนนี้ damage ทำไป130,000นะครับ 31% นะธรรมดานะครับสำหรับพวก carry นะ carry เนี่ย damage เยอะอยู่แล้วนะครับ carry mage เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถทำ damage ได้เยอะมากอยู่แล้วนะแต่ส่วนพวกป่าพวก off เนี่ย damage เขาจะน้อยนะครับพอเขาเน้นฟาร์มเน้นแบบ เข้าไปล้วงเข้าหลอยซากอะไรเงี้ยครับมันก็ต่างกันนะก็ประมาณนี้ได้นะครับสำหรับการเล่นแวนนะครับออกไอเทมแบบเซตปกตินะก็ตึงจัดอะครับน้องชาย
ก็ถ้าอยากให้พี่เล่น carry ตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะผมเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะสำหรับพวก carry เล่นได้หมดนะ